ดื่มน้ำด่างหรือน้ำอัลคาไลน์ป้องกันมะเร็งได้จริงหรือไม่ น้ำอัลคาไลน์หรือน้ำด่าง คือน้ำดื่มที่มีค่าความเป็นกรดด่าง หรือค่า พี เอช มากกว่า เจ็ด ซึ่งตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยเรื่องของน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท กำหนดค่าความเป็นกรดด่าง หรือค่า พี เอช ต้องอยู่ระหว่าง หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า น้ำด่างกำลังเป็นที่พูดถึงในวงกว้างว่าเมื่อดื่มแล้วทำให้ร่างกายเกิดสมดุลและช่วยป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็ง ซึ่งไม่เป็นความจริง เนื่องจากร่างกายของคนเรามีกระบวนการในการควบคุมความเป็นกรดด่างอยู่สม่ำเสมอ และอวัยวะภายในร่างกายก็มีความเป็นกรดด่างที่แตกต่างกัน ดังนั้นเมื่อเราดื่มน้ำด่างเข้าไปในร่างกายจะไม่สามารถคงความเป็นด่างของน้ำได้ และนอกจากนี้แล้วในหลายการศึกษาพบว่าภาวะความเป็นกรดด่างของอาหารและน้ำดื่มไม่ได้มีผลต่อการป้องกันหรือยับยั้งเซลล์มะเร็งแต่อย่างใด ดังนั้นการดื่มน้ำด่างไม่ได้ช่วยป้องกันมะเร็ง แนะนำให้ดื่มน้ำสะอาดในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อสุขภาพที่ดี การเลือกซื้อน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทที่มีคุณภาพและมีมาตรฐาน โดยก่อนซื้อให้สังเกตดังต่อไปนี้ หนึ่ง น้ำต้องใส ไม่มีตะกอน ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น สอง ฝาปิดผนึกปิดสนิท ไม่มีร่องรอยการเปิดใช้งาน สาม ภาชนะต้องสะอาด ไม่รั่วซึม สี่ ต้องมีเครื่องหมายอย.นอกจากนี้สามารถดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากมะเร็งได้โดยรักษาสุขภาพออกกำลังกายเป็นประจำ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคมะเร็ง ได้แก่ การสูบบุหรี่ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การสัมผัสแสงแดดจ้าเป็นต้น หมั่นสังเกตตนเองว่ามีความผิดปกติหรือไม่ และตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปี หากพบความผิดปกติควรรีบไปพบแพทย์